สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพตลอดช่วงรายการในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเดิมค่ะแน่นอนวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสรรพคุณและประโยชน์ต่อสุขภาพของกุหลาบดอกไม้ซึ่งเป็นราชินีของดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แทนความรักและความโรแมนติกในขณะเดียวกันค่ะจะพาไปติดตามภาวะลองโควิดว่าคืออะไรมีอาการอย่างไรและจะมีวิธีในการรักษาแบบไหนทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองจะไปดูการส่งมอบเสบียงเพื่อให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางหลังจากพื้นที่นั้นมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในวงกว้างพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพียง 6 บาทหรือ 12 รูปีรักษาฟรีได้ 1 คนในสถานการณ์โควิด -19 ชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาลธนาคารทหารไทยธนชาติเลขที่บัญชี 078-2-14799-5
ทำไมใครๆก็มี GHB All และ GHB Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส.คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ GHB All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการเหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี GHB Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป GHB All และ Line GHB Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส.
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์และถ้าเกิดพูดถึงวันวาเลนไทน์ถามหน่อยอะไรคือสิ่งต้นๆหรือว่าอันดับแรกๆที่หลายคนนึกถึงแน่นอนละค่ะหลายคนนึกถึงดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมีความสวยงามจนถูกยกย่องให้เป็นราชินีแห่งดอกไม้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราศึกษาข้อมูลกันให้ดีแล้วก็จะพบว่ากุหลาบเนี่ยมีดีมากกว่าความสวยงามค่ะเพราะประโยชน์สรรพคุณของกุหลาบที่ดีต่อสุขภาพมีหลายอย่างด้วยกันยกตัวอย่างเช่นเป็นยาระบายได้ด้วยช่วยทำให้ผ่อนคลายบำรุงผิวพรรณและลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักนะคะดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวเราจะรวบรวมนำเอาสรรพคุณและประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพของกุหลาบมาฝากกันเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เล็งเห็นอย่างแท้จริงว่าดอกกุหลาบเป็นสิ่งที่มีความหมายมีคุณค่าสำหรับคนที่รักและห่วงใยในการดูแลสุขภาพไปติดตามในรายละเอียดค่ะ กุหลาบเป็นดอกไม้ที่มีประวัติอันยาวนานนะคะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อถึง 70 ล้านปีมาแล้ว มีการค้นพบฟอสซิลของกุหลาบป่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่จะมีรูปร่างไม่เหมือนกับในปัจจุบันค่ะ เพราะมนุษย์มีการนำเอากุหลาบป่าไปปลูกและผสมพันธุ์ขยายเป็นพันธุ์ต่างๆมากมายทีเดียว ตามประวัติศาสตร์เล่ากันไว้ว่ากุหลาบป่าถูกนำมาปลูกในพระราชวังของจักรพรรดิในสมัยราชวงศ์ฮั่นก็คือเมื่อประมาณ 5,000 ปีมาแล้วส่วนที่อียิปต์ก็มีการปลูกกุหลาบเป็นไม้ดอกแล้วส่งขายให้กับชาวโรมันเพราะชาวโรมันเป็นชาติที่รักดอกกุหลาบมากทีเดียวสำหรับชาวโรมันแล้วดอกกุหลาบมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันค่ะเนื่องจากชาวโรมันถือว่าดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของความรักจะเป็นทั้งของขวัญและดอกไม้สำหรับทำมาลัยต้อนรับแขกรวมถึงเป็นดอกไม้สำหรับงานฉลองต่างๆและยังเป็นส่วนประกอบสำหรับทำขนมทำไวน์และยาได้อีกด้วย กุหลาบถือเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความโรแมนติก บางตำนานก็เล่ากันมาว่าดอกกุหลาบเป็นเสมือนกับเครื่องหมายแทนการกำเนิดของเทพธิดาวีนัส ซึ่งเป็นเทพแห่งความงามและความรัก วีนัสเป็นที่รู้จักกันในชื่ออโฟไดต์ในตำนานของกรีก ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าน้ำตาของเธอหยดลงไปปะปนกับเลือดของอาคอนิสคนรักของเธอที่ถูกหมูป่าฆ่า เลือดและน้ำตาหยดลงสู่พื้น จากนั้นก็กลายเป็นดอกไม้สีแดงเข้ม หรือดอกกุหลาบนั่นเอง แต่บางตำนานก็เล่าว่าดอกกุหลาบเกิดจากเลือดของอโฟไดต์ที่หยดลงสู่พื้น เมื่อเธอแทงตัวเองด้วยหนามแหลม กุหลาบไม่ได้มีดีเพียงแค่รูปลักษณ์ที่สวยงามระดับราชินีแห่งดอกไม้เท่านั้นนะคะ แต่ยังมีสรรพคุณที่ดี และเป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายอย่างที่เราก็คาดไม่ถึงเช่นกันค่ะ อันดับแรกเลยจะช่วยคลายเครียด กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกุหลาบ มีอานุภาพทำลายล้างความวิตกกังวล ความเครียด และความเศร้าหมองในจิตใจของเราได้ พร้อมกับช่วยทำให้อาการวิงเวียนศีรษะ ปวดศีรษะดีขึ้น และเป็นดอกไม้บำบัดชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมเวลาที่เราได้กลิ่นดอกกุหลาบนั้น ร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหรือถ้าเกิดนำกลีบกุหลาบไปผสมกับน้ำอุ่นในอ่างอาบน้ำแล้วลงไปแช่ ก็จะช่วยทำให้จิตใจสงบลงได้เช่นเดียวกันค่ะ 2. ควบคุมฮอร์โมนเพศหญิง กลิ่นกุหลาบนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ในเพศหญิงนะคะ สามารถที่จะควบคุมระดับฮอร์โมนผู้หญิงให้อยู่ในภาวะสมดุลได้ และด้วยสรรพคุณของดอกกุหลาบในด้านนี้นี่เอง เครื่องสำอางชนิดต่างๆ จึงมีส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากดอกกุหลาบ โดยเฉพาะในครีมบำรุงผิวเพื่อลดริ้วรอย ครีมกระชับผิวให้เต่งตึง ครีมบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเป็นต้น 3. แก้ไข้ น้ำดอกไม้เทศ หรือการละลายน้ำมันสกัดจากดอกกุหลาบในน้ำต้มสุก อันนี้ถือเป็นสูตรยาแก้ไข้ตัวร้อนของไทยมาช้านานแล้วค่ะ สรรพคุณแผนโบราณของดอกกุหลาบมอญจะมีฤทธิ์แก้ไข้ตัวร้อน แก้กระหาย แก้อ่อนเพลีย และบำรุงกำลังได้ด้วย 4. กระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย ชาดอกกุหลาบจะอุดมไปด้วยวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มไซโคปิน ซึ่งได้จากสารสีแดงจากกลีบดอกกุหลาบนั่นเอง การดื่มชาดอกกุหลาบอุ่นๆ จึงทำให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากสารเหล่านี้ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ยิ่งถ้าหากว่าผสมน้ำผึ้งซึ่งมีสรรพคุณแก้อักเสบด้วยแล้วล่ะก็ ชากุหลาบน้ำผึ้งก็จะยิ่งเพิ่มประโยชน์ต่อสุขภาพแบบทวีคูณเลยทีเดียว 5. เป็นยาระบายสรรพคุณของดอกกุหลาบด้านนี้เชื่อว่าหลายคนได้ลองมากับตัวเองแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคราวนี้เนี่ยลองมาศึกษาฤทธิ์ทางเคมีของดอกกุหลาบในด้านช่วยระบายกันบ้างดีกว่า สารสำคัญที่ได้จากน้ำมันหอมระเหยดอกกุหลาบจะมีฤทธิ์ผ่านกลไกหลักของระบบขับถ่ายโดยเพิ่มสัดส่วนของน้ำในระบบลำไส้ส่งผลทำให้อุจจาระมีความเหลวมากขึ้นอุจจาระจึงอยู่ในสภาวะพร้อมที่จะถูกขับถ่ายและก่อให้เกิดอาการมวนท้องอยากจะเข้าห้องน้ำนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ดื่มเป็นชากุหลาบแบบใส่นมก็จะขับถ่ายได้คล่องมากขึ้นด้วยค่ะ 6. บรรเทาอาการปวดสำนักงานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลมีการเปิดเผยผลการศึกษาทางคลินิกของฤทธิ์ในการบรรเทาปวดจากเปลือกผลกุหลาบกับอาสาสมัครซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคกระดูกและข้ออักเสบ 30 คนเป็นเวลา 3 เดือนค่ะพบว่า90%ของผู้ป่วยที่ได้รับสารสกัดจากเปลือกผลดอกกุหลาบจะมีอาการปวดลดลงอาการแข็งเกร็งและความไม่สบายตัวลดลงที่สำคัญผลทางการรักษาดังกล่าวยังคงอยู่เป็นเวลาถึง 3 สัปดาห์หลังจากการหยุดใช้ยาและในส่วนของผู้ป่วยที่ได้รับยาหลอกก็มีเพียง36%ที่อาการปวดลดลงค่ะที่สำคัญการใช้สารสกัดจากเปลือกผลกุหลาบนั้นยังช่วยลดการใช้ยาแก้ปวดในกลุ่มพาราเซตามอลยาแก้ปวดโคเดอีนและยาแก้ไข้ยาแก้ปวดทรามาดอลอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสารสกัดจากเปลือกผลกุหลาบนั้นสามารถจะบรรเทาอาการปวดของผู้ป่วยโรคกระดูกและข้ออักเสบได้อีกทั้งยังช่วยลดการใช้ยาของผู้ป่วยได้จริงด้วย ชากุหลาบช่วยลดน้ำหนักได้ใบกุหลาบและยอดใบชาที่ผสมกันจนเป็นชากุหลาบถือว่าเป็นสุดยอดชาที่ช่วยบำบัดอาการติดขัดต่างๆในร่างกายมนุษย์นะคะทั้งช่วยบรรเทาอาการท้องผูกช่วยลดการอักเสบของผิวและยังช่วยขับพิษออกจากร่างกายได้อีกด้วยเนื่องจากว่าในชากุหลาบนี้เนี่ยจะอุดมไปด้วยวิตามิน A B3 C D และ E ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูแลผิวพรรณรวมทั้งมีสารที่ช่วยเบิร์นไขมันทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น ประโยชน์จากดอกกุหลาบต่อสุขภาพที่มีมากมายขนาดนี้หลายคนก็คงจะเริ่มสนใจใช้ประโยชน์จากกุหลาบมากกว่าการประดับเพื่อความสวยงามเท่านั้นแต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะมีคำเตือนก่อนที่เราจะนำดอกกุหลาบมาดมหรือทำอาหารเครื่องดื่มเราต้องมีการตรวจสอบกันให้ดีค่ะว่าดอกกุหลาบที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นดอกกุหลาบที่ปลอดสารพิษหรืออย่างน้อยๆก็ต้องสะอาดปลอดภัยในระดับหนึ่งซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ปลูกดอกกุหลาบเองอันนี้ก็อาจจะเสี่ยงเกินไปนะคะว่าดอกไหนปลอดภัยดอกไหนอาจจะมีพิษเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกซื้อชากุหลาบแบบผงมาชงดื่มอันนี้น่าจะสะดวกมากที่สุดละค่ะ ถึงแม้ว่าดอกกุหลาบจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปแล้วแต่อย่าลืมนะคะที่ทิ้งท้ายกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือความสวยงามอาจจะเคลือบไปด้วยยาพิษก็เป็นได้เนื่องจากจะมีผู้ค้าหรือผู้ขายกุหลาบบางรายอะค่ะนำเอากุหลาบไปแช่ฟอร์มาลีนแล้วถ้ายิ่งสูดดมเข้าไปในปริมาณที่มากอาจจะอันตรายอย่างรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้เลยเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามภาวะลองโควิดคืออะไร มีอาการแบบไหนแล้วเราควรที่จะต้องป้องกันดูแลรักษาอย่างไร คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลมีคำตอบในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี GHB All และ GHB Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส.คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ GHB All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี GHB Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป GHB All และ Line GHB Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส.
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคอลัมน์ Health Secret by ดร.อรวรรณที่เป็นประจำทุกวันจันทร์คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในขณะเดียวกันก็จะสวยหล่อสดใสดูดีตลอดกาลค่ะบางสัปดาห์คุณหมอก็จะมาแนะนำถึงเรื่องของนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพก็เป็นตัวช่วยที่ดีในการดูแลสุขภาพด้วยนะคะคำแนะนำแต่ละอย่างของคุณหมอเนี่ยสามารถจะนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเราได้แบบไม่ยากเลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณหมออรวรรณจะมาให้ความรู้กันอีกรอบนึงทบทวนกันหน่อยสำหรับภาวะลองโควิดลองโควิดคืออะไรมีอาการแบบไหนแล้วถ้าเกิดมีภาวะนี้แล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันกับคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาบอกว่า มีหลาย ๆ ท่าน คืออยากทำให้ตัวเองติดโควิด เพื่อที่จะไปเคลมประกันได้หรืออะไรก็ตามเนี่ยถามว่ามันคุ้มกันไหมกับการที่จะติดโควิดแล้วได้เงินก้อนใหญ่ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า โควิดเนี่ยเมื่อติดแล้วเนี่ย มันจะมีการทำให้เกิดการอักเสบของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ ซึ่งส่งผลเนี่ยให้เกิดคำว่า Long COVID Syndrome อันตรายจาก Long COVID เนี่ยก็คือการที่เชื้อโควิดเข้ามาในร่างกายทำให้เกิดการอักเสบค่ะ แล้วร่างกายก็ตอบสนองต่อการอักเสบเนี่ย ไปตามอวัยวะต่างๆที่เชื้อเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบ รวมทั้งภูมิที่เราต่อต้านกับเชื้อระหว่างนั้นนะคะทำให้เกิดเขาเรียกว่า เป็น cytokine storm เป็นสมรภูมิที่รบกับเชื้อเนี่ยทำให้ มีซากของการบาดเจ็บของสงครามนั้นอยู่ในร่างกายเรา มีได้ทุกระบบเลยนะคะ เขาพบแล้วว่าสามารถตอนนี้รวบรวมได้ 50 อาการของลองโควิดนะคะ ตั้งแต่ 1 การดมกลิ่น ไม่ได้กลิ่นเนี่ยจนทุกวันนี้บางท่านเนี่ยที่ติดโควิดไปแล้วผ่านมาเป็นปีก็ยังไม่ได้กลิ่นอยู่นะคะ 2 เกี่ยวกับทางระบบประสาทสมองเนี่ยค่ะก็จะ <coughs> บางคนก็จะมีอาการขี้หลงขี้ลืมปวดศีรษะนะคะ นอนไม่หลับ แล้วก็ มีรู้สึก เจ็บวูบวาบไม่ได้บางส่วนบางที่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปจนถึง รู้สึกว่า ไม่สดชื่นนะคะ ไปถึงด้านจิตใจ ไม่สดชื่น บางคนกลายเป็นซึมเศร้านะคะ แล้วก็ วิตกกังวล หงุดหงิดง่ายนะคะ นอกจากนี้ก็จะทางด้านระบบอื่น เช่นผิวหนังก็จะพบว่ามีผมร่วงค่ะนะคะ แล้วก็มีผื่นได้ มีผื่นคันผื่นต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีอาการพวกกล้ามเนื้อลีบนะคะ มีบางคนก็มีปวดเมื่อย มีปวดข้อโดยไม่ทราบสาเหตุหลังจากที่เป็นนะคะ ไปจนถึงพบเรื่องเป็น เกี่ยวกับหัวใจนะคะ ก็จะมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ มีใจสั่นได้ แล้วก็ที่พบมากที่สุดก็คือเรื่องทางปอดนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าเข้าทางเดินหายใจแล้วเข้าลงสู่ปอดเนี่ย คนไข้ก็จะรู้สึกว่าหายใจไม่อิ่มนะคะ ออกกำลังกายแล้วไม่รู้สึกหายใจไม่ทันนะคะ แล้ววัดเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนที่ปลายนิ้วก็จะพบว่าลดลงไม่ได้เท่าเดิม อันนี้ เป็นที่เจอกันบ่อยๆคร่าวๆนะคะ ปอดเนี่ยบางคนก็ไม่ได้เป็นเรื่องปอดแล้วก็เป็นเรื่องไอค่ะ เจอที่แบบว่ายังไอเรื้อรังหลังจากที่หายแล้วก็ยังมีการไออยู่เรื่อยๆ อันนี้เป็นอาการที่พบคร่าวๆในปัจจุบันเนี่ยได้จากลองโควิด เพราะและอาการนี้จะอยู่ได้ยาวเท่าไหร่ก็ยังไม่มีสถิติที่จะรายงานได้ชัดเจน คือบางท่านก็เป็นไม่มากก็หายเร็ว บางท่านก็ยังยืดเยื้อ จนถึงหลังจากเป็นมาเป็นปีแล้วนะก็ยังไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่า สุขภาพเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ก็คงไม่คุ้มที่เราจะเอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อที่จะรับโควิด เพื่อเงินสักก้อนหนึ่งแล้วทำให้เรามีลองโควิด มีผลต่อสุขภาพไปในระยะยาว ซึ่งเงินก้อนนั้นจะไม่พอในการเยียวยาระยะยาวได้เลยนะคะ ก็ขอแนะนำว่าดีที่สุดก็คือการป้องกันค่ะ ก็ต้องแก่การป้องกันการใช้แมส การมี social distancing และการรักษาความสะอาด ฆ่าให้ปลอดเชื้อโดยแอลกอฮอล์เจลและปลอดเชื้อในสถานที่และเครื่องอุปกรณ์ทั้งหลาย ก็หวังว่าทุกคนจะรักษาตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิด โอไมครอนเนี่ยติดง่ายพีคดีที่สุดคือเราไม่เป็นดีที่สุดค่ะ
แนวทางในการดูแลตนเองของผู้ป่วยที่เพิ่งจะหายจากอาการโควิดนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูสมรรถภาพของปอด ซึ่งก็มีหลายวิธีการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ต้องออกกำลังกาย ชนิดแอโรบิกแบบง่ายๆ เบาๆ ในขณะเดียวกันก็ต้องฝึกการหายใจด้วยนะคะ หายใจให้ลึกๆแล้วก็ช้าๆ เพื่อที่จะช่วยทำให้อวัยวะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบการหายใจเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ต้องพักผ่อนให้เพียงพอและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ค่ะ รวมถึงต้องหลีกเลี่ยงมลพิษทางอากาศด้วย และถ้าหากมีอาการภาวะลองโควิดที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็จำเป็นต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะปรึกษานะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์เอาใจคนรักการออม จัดทำสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดต่อเงินต่อทอง หน่วยละ 10,000 บาทจำนวน 20,000 ล้านบาท อายุสลาก 3 ปี ผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ 0.5 ต่อปี ลุ้นรับรางวัลเป็นสลากออมทรัพย์ชุดต่อเงินต่อทอง เพื่อนำไปลุ้นรางวัลได้อีกต่อ รางวัลที่ 1 เป็นสลากมูลค่า 1 ล้านบาท รางวัลที่ 2 รับสลากมูลค่า 100,000 บาท รางวัลที่ 3 สลากมูลค่า 20,000 บาท รางวัลที่ 4 สลากมูลค่า 10,000 บาท พร้อมรางวัลพิเศษเลขต่อเงินต่อทอง หรือเลขวิ่งหลักหน่วย 1 ตัว รางวัลละ 30 บาทตลอด 36 งวด ฝากครบกำหนดได้รับเงินต้นและดอกเบี้ย รวมหน่วยละ 10,150 บาท นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดต่อเงินต่อทองจัดทำขึ้นเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ที่รักการออมผ่านสลากออมทรัพย์ธอส.และถือเป็นครั้งแรกของการจำหน่ายสลากออมทรัพย์ในประเทศไทยที่ผู้ถูกรางวัลจะได้รับรางวัลเป็นสลากออมทรัพย์ที่สามารถลุ้นรางวัลในงวดต่อๆไปได้อีกเป็นการเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลมากขึ้นเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม 2565 ผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน GHB All หรือที่สาขาของธนาคารสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 1465 9000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน GHB All และที่ www.ghbank.co.th หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพแอนิเมชันสุดอัศจรรย์ค่ะ ที่จะทำให้เราได้เห็นถึงจรวดนาซาขนาดเล็ก ว่าลอยขึ้นสู่พื้นผิวของดาวอังคารในปี 2028 ได้อย่างไร เพื่อที่จะนำเอาชิ้นส่วนของดาวเคราะห์สีแดงกลับสู่พื้นโลก เพื่อที่จะให้นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษา กลับมาพบกับคนหลังข่าวได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ